อ่าก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ คลิปนี้นะครับมาพบกับครูแบงค์นะครับกับรายวิชาดนตรีนะครับ อ่าคลิปนี้นะครับเรา จะมาดูเรื่องของประเภทของบทเพลงนะครับ ประเภทของเพลง ซึ่งครูจะมีคลิปวิดีโอให้นักเรียนได้ดูนะครับ อ่าจะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลยครับ
ว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป สาม ศิลปะ สาระดนตรี
มาดูประเภทของเพลงกันนะครับ นักเรียนครับ เพลงที่ได้ยินมีหลายประเภทดังนี้นะครับ หนึ่ง เพลงพระราชนิพนธ์ สอง เพลงไทยสากล สาม เพลงลูกทุ่ง สี่ เพลงพื้นเมือง หรือเพลงประจำท้องถิ่น ห้า เพลงไทย หก เพลงพระราชพิธี หรือเพลงในพิธีการสำคัญ เจ็ด เพลงปลุกใจ แปด เพลงสากล เก้า เพลงประกอบภาพยนตร์ ละคร สิบ เพลงคลาสสิกนะครับ เพลงพระราชนิพนธ์เป็นบทเพลงที่พระมหากษัตริย์ทรงพระราชนิพนธ์ขึ้น สามารถนำไปใช้บรรเลงหรือขับร้องได้ เช่น เพลงสายฝน ลมหนาว แสงเทียน ชะตาชีวิต เป็นต้นนะครับ
นกน้อยคล้อยบินมาเดียวดาย คิดคิดไม่ไหวกังวลให้มนหรือไทยมอง ขาดมวลมิตรไรคนสนิทคู่เคียง
เพลงไทยสากล เพลงไทยสากลหรือบทเพลงที่ใช้ขับร้องโดยใช้ภาษาไทย แต่หลักประพันธ์เพลงเป็นแบบสากล เป็นบทเพลงที่แต่งขึ้นเป็นที่นิยมในหมู่คนฟังทั่วๆไป เพลงลูกทุ่ง เพลงลูกทุ่งคือเพลงที่บ่งบอกถึงความเป็นไทยอย่างชัดเจน ซึ่งเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของบทเพลงในประเทศไทย เช่น เพลงขอใจเธอแลกเบอร์โทร เพลงเขมรไล่ควาย เพลงพื้นเมืองหรือเพลงประจำท้องถิ่น คือเพลงที่เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละภูมิภาค ถือเป็นศิลปวัฒนธรรมประจำท้องถิ่น เช่น เพลงเกี่ยวข้าวภาคกลาง เพลงหมอลำภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เพลงคำเมืองภาคเหนือ เพลงลองเงงภาคใต้
เพลงไทยเป็นศิลปะประจำชาติไทย โดยมากจะร้องและบรรเลงในวงดนตรีไทย เช่น เพลงเขมรไซโยก เพลงลาวเจริญศรี เพลงลาวดวงเดือนเป็นต้นนะครับ
โอละนอ ดวงเดือนเอ่ย ขอ
เพลงพระราชพิธี และเพลงในพิธีการสำคัญ เป็นเพลงที่ใช้บรรเลงหรือขับร้องในงานพระราชพิธีที่เกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์ เช่น เพลงสรรเสริญพระบารมี ส่วนเพลงในพิธีการสำคัญที่นิยมนำมาบรรเลง ได้แก่ เพลงชาติไทย เพลงมหาฤกษ์ เพลงมหาชัย เพลงปลุกใจ เพลงปลุกใจเป็นเพลงที่มุ่งปลุกจิตสำนึกของคนไทย ให้เกิดความรักชาติ มีความเสียสละ สามัคคี รูปแบบของบทเพลงส่วนมากเป็นจังหวะมาร์ชที่มีจังหวะตื่นเต้น เร้าใจ เช่น เพลงศึกบางระจัน เพลงเยาวชนไทย เพลงสากล เพลงสากล เป็นเพลงที่มีการประพันธ์บทเพลงแบบดนตรีตะวันตก มีคำร้องเป็นภาษาต่างประเทศ เช่น ภาษาอังกฤษ ภาษาญี่ปุ่น ภาษาเกาหลี ภาษาจีน หรือภาษาอื่นๆ
เพลงประกอบภาพยนตร์ละครเป็นเพลงที่ใช้ประกอบเรื่องราว บางครั้งก็แต่งขึ้นโดยเฉพาะ บางครั้งก็จัดทำเพลงและสร้างเรื่องขึ้นมาในลักษณะที่เรียกว่ามิวสิกวิดีโอนะครับ เพลงคลาสสิก บทเพลงคลาสสิกถือเป็นบทเพลงพื้นฐานสำคัญในการเรียนดนตรี เพลงคลาสสิกจะกำเนิดขึ้นตามแต่ละยุคสมัยต่างๆ ดังนั้นกลุ่มผู้ฟังและผู้ขับร้องเพลงประเภทนี้ จึงเป็นผู้ที่สนใจ มีความรู้ความเข้าใจในบทเพลงนะครับ
อ่าแล้วก็มาถึงกิจกรรมท้ายคลิปนะครับ ครูก็จะให้นักเรียนได้เลือกประเภทของบทเพลงที่นักเรียนชื่นชอบนะครับ แล้วให้นักเรียนเขียนลงในสมุดนะครับ อ่า ก็คือ ให้นักเรียนเลือกบทเพลงประเภทของบทเพลงที่นักเรียนชื่นชอบ อ่า แล้วก็เขียนอธิบายไปว่านักเรียน ชอบเพลงประเภทนั้นเพราะอะไรนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ครูชอบ ประเภทของเพลง ลูกทุ่งนะครับ เพราะอะไรถึงครูถึงชอบ เพราะว่าเพลงลูกทุ่งนะครับ เป็นบทเพลงที่ สื่อถึงความเป็นไทยได้มากที่สุด อะไรประมาณนี้นะครับ ให้นักเรียนเลือกตอบได้เลยนะครับ ว่านักเรียน ชอบเพลงอะไร ชอบบทเพลงประเภทไหนนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ